สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันอังคารที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ ขออนุญาตรีวิว สินค้าขายนะครับ อันนี้เป็นมีดแคมป์ครับ ด้ามไม้ประดู่ครับ ยาว 6 นิ้วนะครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาโมเสก2อันนะครับ 1 2ดูรอยเชือก1ครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ หรือท่านจะสั่งทำทรงไหน ขอให้บอกนะครับ สันจะหนา 6 มิลครับ ครับโคมยาว 15 นิ้วนะครับ เป็นมีดแคมป์ กว้าง 2 นิ้ว 4 หุนครับ สันหนา 6 มิล ครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ เรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ หรือจะสั่งทำรุ่นไหน เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ โทรมาทางไลน์เข้าไลน์เข้า Facebook YouTube ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมจะไม่ฟันไม้นะครับ เจ็บข้อมือนะครับ ทุกวันเจ็บข้อมือ เรามั่นใจมาตรฐานนะครับ สินค้าเราครับ ผม ด้ามยาว 5 6 นิ้ว ครับ ไม้ประดู่ สันหนา 6 มิล กว้าง 2 นิ้ว 4 หุน ยาว 15 นิ้วนะครับ สันหนา 6 มิลครับ มีฝักท่อ PVC แถมให้ 1 อันนะครับ ท่านทำเป็นสายรัดเข็มขัดได้นะครับ ไปป่า ตัดไม้ตัดฟืนนะครับ ได้เลย ครับ สนใจโทรมา สอบถามได้เลยครับ ทางไลน์ก็ได้ทางเฟซทาง YouTube ก็ได้นะครับ โทรมาได้เลย หรือ ท่านจะทำทรงไหนก็เข้าไลน์มาสอบถามได้นะครับ ครับผม อันนี้เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับ ขอบคุณครับ